<laughs> เมื่อเช้า ยกก้อนอิฐนะคะ ใส่ล้อ แล้วเข็นมาว่าจะตั้งทำแผงผัก ทีนี้ดูดิ หกล้ม หกล้มหัวคะมำลง เข่าทุ้งพื้น บวม งอเข่านั่งยองๆไม่ได้นะคะ ทีนี้ก็ตรงนี้ก็เพิ่งมาเห็นเขียวค่ะ เขียว ช้ำ เจ็บเลย แล้วก็มือที่เราค้ำเนี่ย มันก็มีทั้งหนามอะไรตำ แล้วก็ตรงนี้ก็ห่อเลือดนะ เส้นเลือดเยอะด้วย แล้วมือข้างนี้ <laughs> เขียว ข้อนี้เนี่ยสงสัยไปกระแทกกับพื้นมาก ก็เลยแบบเขียวช้ำหมดเลย เบง กำไม่ได้ ตรงนี้ก็เขียวนะ เป็นช้ำๆตรงนี้นะ ดูมือกำไม่ได้ แค่นี้ แค่นี้แหละค่ะ นี่ว่าหักนะ ไม่หักนะคะ แต่กำได้แค่นี้เพราะว่ามันตึง มันช้ำเลือดนะ ช้ำเลือดนะ ชีวิตเอ๋ย <laughs> ฟังธรรมะเนาะ
เหมือนโยมนั่งสมาธิ เราจะตั้งจิต เราจะไม่คิด
ฟังธรรมะก่อนนอนกันค่ะ
ก่อนจะหลับเราก็ตั้งจิตอย่างนี้
เนี่ย สังขาร
มันก็มีความรู้ตัว เพราะกาย
ใช้มัน
ไม่ใช่เรา กายหลับ แต่จริงๆ
ไม่ถึง 100 ปีอะค่ะ
ของ
นะ ใช้มันไม่ถึง 100 ปี
มันรู้
ก็ทำงานไปเลี้ยง
เพราะเรายังฝังอยู่ว่าฉันเป็น
กายนี้ไปนะคะ
เราไม่รู้เรื่อง
ว่าวิญญาณของกายนี้ก็คืออาหารก้อนข้าวนะคะ
ไปตลอด
ก็
จิตก็ไม่รู้
พิจารณาไปเนี่ย
แต่มีสิ่งหนึ่งที่รู้
เราใช้มัน บางทีก็มีสติ
หลงหลายชั้นไง
แต่ขานี่เรานึกว่าเรายกสูงให้พ้นแล้ว จะข้ามอะไรก็ระวังนะ ต้องได้ดูเท้าค่อยๆยก ว่าทำค่อยแล้วนะ ทำช้า ทำอย่างมีสติแล้วมันก็ยังพลาดได้
สิ่งเหล่านี้จะไม่อยู่ในหัว
เท้าเราต้องเจ็บ แต่นิ้วดีๆ โชคดีที่นิ้วยังไม่หักนะ แต่แรกก็ตกใจเพราะว่ามันแหวออกเยอะมากนะ
ตัณหาเป็น
มันแบ มันแบ มันแบออกเยอะมาก
เหมือนเรานั่งสมาธิ ตัณหาก็พาไป เดี๋ยวก็หลุดไปคิดโน่น
ก็
ดึง
เนี่ยค่ะ
หลุดไปคิด
เย็นมาก็มานั่งฟังธรรมะ
ไปทำไม นอนหลับก็เหมือนกัน
เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ทอผ้าเลย
แต่พอโยมฝึกไปเรื่อยๆ
ก็พาลูกชายตระเวนไปทำธุระของเขายังไม่เสร็จนะคะ ทำยังไม่เสร็จ
แถมจิตจะหลุดไปคิดก็น้อย
บัตรไปทำวันที่ 24 ที่ผ่านมา
เพราะมันเห็นไม่เที่ยง
เมื่อเช้าเนี่ยหาอีก บอกหาไม่เจอ
อยู่กับลมหายใจดีกว่า มันก็จะอยู่กับลม
หาไม่เจอก็เลยพาเข้าไป
นานๆคิดที นานๆสุขที ทุกที
ถามหาที่ตรงที่ทำบัตรใหม่
เดี๋ยวก็ดับ เดี๋ยวก็
เราทำแล้วเราได้เอามาไหม
มันจะดับเร็ว
เพราะว่าไปยื่น
คนที่ฝึกปฏิบัติก็ไม่มีทุกข์อะไร
ค้นหาเอกสารเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล เพราะว่า
พระศาสดาบอกพระสารี
เหตุที่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล
รอกายมันพัง
เราเป็นคนที่เลี้ยงลูก แม่เลี้ยงเดี่ยว เวลา
ตรัสรู้แล้ว
จะเข้าโรงเรียนหรือจะไปอะไรธุระอะไรเนี่ยนะ
นั้นเราทำจิตให้
สอบลงสอบตรงโน้นตรงนี้หรือย้ายเนี่ย
จิตไม่ใช่ของเรา
ที่
ถอนอุปาทานในจิตซะ
เขาก็จะต้องถามหาเอกสารของผู้เป็นพ่อเป็นแม่
หรือไม่
เราบอกเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน แยกก็ต้องมีของเขา มันจะมียังไง ก็มันแยกกันอยู่แล้ว เราไม่ได้สนใจกันแล้วเนาะ ไปคนทิศคนทาง
ใคร่ทำก็ทำ
เราจะไปมีเอกสารของเขาไว้ทำไมอะ
อุทิศบุญกุศลไม่ได้มีอานิสงส์อะไรมาก
มันยุ่งยากก็เลยเอาย้ายเปลี่ยนทั้งชื่อเปลี่ยนทั้งนามสกุล เอามาเข้านามสกุลของเราทั้งหมดซะเลย ให้แม่ดูแลอย่างเดียว ลูกทั้งสองคนจะทำอย่างนี้หมดนะ ลูกทั้งสองคนจะย้ายมาเข้านามสกุลของแม่หมดค่ะ
ด้วยจิตที่ไม่มีเวรไม่มี
มันจะได้
ประกอบด้วย
เซ็นหรือทำธุระคนเดียวเลย ไม่ต้องไปรอของพ่อ ประมาณนั้น วันนี้ก็
การนั่งสมาธิจึง
เย็นนี้ก็
สูงสุด ทานที่ดีที่สุดใช่
ทานข้าวเสร็จแล้วค่ะ ทานข้าวเสร็จแล้วก็มานั่งฟังธรรมะ เพราะว่ามันหย่อนขานานๆ ก็จะปวด งอเข้างอออกอย่างนี้มันก็จะปวดบวมนะคะ ก็เลยโอเค มานั่งฟังธรรมะพักผ่อน เคลียร์นะ เคลียร์สมองดีกว่าก่อนนอนเนาะ
ชื่อว่าให้ความสุข
สำหรับคืนนี้นะคะ สำหรับคืนนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ
ที่พักอาศัยชื่อว่าให้ทุกสิ่ง
หลับฝันดีค่ะ
ส่วนผู้ที่
ฝันเห็นธรรมนี่แหละค่ะ
ชื่อว่าให้อมตะ
ก็ฟังธรรมะก่อนนอน
โยมให้อาหาร คนนี้มีกำลัง ให้ผ้า ก็ทำให้เขามีวรรณะ ดูงดงามขึ้น ให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุข
ที่นอน โอ้
ให้ยานพาหนะ
นี่ผ้าลืมดูดิ
มาไหนได้มีความสุข
แก่เลอะเลือนแล้วมั้งเนี่ย
ที่โคมไฟชื่อ
ลืม มีผ้าเช็ดตัวแล้ว
แสงสว่างไปไหนมาไหนเวลากลางค่ำกลางคืนก็สะดวกขึ้น ให้ที่พักอาศัย
เงียบ เงียบเหมือนป่าช้า ป่าช้าเลยค่ะ ว่าอยู่สันโดษนี่ก็อยู่กับธรรมะค่ะ อยู่กับธรรมะตรงนี้ แล้วก็นอนแล้วก็จะนอนกดลงเงี้ยนะคะ ตรงนั้นก็เป็นตู้หนังสือนะคะ พุทธวจนะนะคะ แล้วก็ซอกแซกเอามาอ่านกัน ก่อนนอนอย่างเงี้ย โอเคค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งที่ดีที่น่ารักน่าพอใจนะคะ
ผืนนาดี
สวัสดีค่ะ
สมาธิตั้งแต่ปฐมฌาน ทุติยฌาน